โอ้ยโดนโดด มาช่วยหน่อย แตก แตก
You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated.
โดนมัน ลูกบอลใส่ทีนี้เกาะหายหมดเลย เอ้า เรานึกว่าคิริโตะจะมา ไปละไม่ไหว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ยเลือด เลือดมึงเด้งน่าเกลียดเกิน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
ส่วนสกิลคู่เลย ไม่แตก
You have been defeated.
เฮ้ย กูเอาลูนคิมาไหมเนี่ย คิสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เอาแต่กู เล่นแต่กูนี่แหละ
You have been defeated.
สกิลไม่หมดสักทีหรือไงวะ โอ้ย สกิลไม่โดนเลย
I'm coming to help.
โอ้ยโดนโดด มาช่วยหน่อย ก็หมดวงอะครับน้อนๆอ้าวกูไม่ได้เมกาเหรอวะอุตส่าห์ดีใจนึกว่าเมกา
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed.
เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยคนมาช่วย <laughs> เมื่อกี้ยังร้องเป็นหมาเลยช่วยด้วย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ และที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณดาวทุกๆดวงที่ส่งมาเป็นค่ากล้วยของน้องลิงวันไหน นี่น้องลิงนะ ก็ขอให้ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ